พี่น้องจ๋า อันนี้เป็นคลิปเอ่ออยู่บ้านเด้อจ้ะ มาเปิดเบิ่งอุ้ย เป็นตาแซ่บคิดอยากน้ำลายไหล พี่น้องจะตำกล้วยทรายถ่ายไว้ถ้าเบิ่งก็เลยว่าเออเอามาให้ทุกคนเบิ่งเป็นคลิปเก่าเก่าเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็เบิ่งผู้ใดบ่สนใจก็ผ่านไปก่อน ไปเก็บบักยมจ้ะ ไปเก็บบักยมข้างบ้านบ้านป้าพี่น้องขามันน่ะสูงปีนเอาบัดนี้ <laughs> เอาเก้าอี้มายืนปีนเอาว่าซั่นทรายบอกน้องทรายเนาะตอนแรกกันพากันปีนเอาพากันดึงอยู่ว่าซั่นไอ้มันสูงอะนะพี่น้องย้านง่ามันหักไปดึงง่ามันอะนะบักยมส้มเนี่ยค่ะพี่น้องคะบักยมส้มเอาไปตำใส่กับกล้วยเนาะแต่มื้อนี้ขาดบักบักเขือหยังล่ะบักเขือเหลืองบักเขืออิหยังเขาเอิ้นบักเขือบักเขือหยังล่ะเขาเอิ้นบักเขือคืนภาษาอีสานบักเขือเหลืองก็ได้บักเขือคืนตำใส่มันแซ่บพี่น้องแม่ทรายเลามักมักตำบักยมตำบักยอจั่งซี้นะเพิ่นมักกินเอาข้าวเหนียวจ้ำจ้ำพู้นเดะพี่น้องคะนั่นล่ะก็เลยแบบว่าเวลาเรากลับบ้านนี่เฮ็ดอิหยังที่เราเคยกินแล้วแนวแนวที่มันหากินยากอยู่อยู่อังกฤษนั่นนะพี่น้องคะอังกฤษนี่ก็หากินยากกล้วยแบบกล้วยที่บ่กล้วยแบบแบบที่ทรายเอามาตำกล้วยบ่สุกบักยมจั่งซี้นะพี่น้องคะหากินยากทรายมักแบบว่าเวลากลับบ้านเรานี่เฮ็ดอิหยังที่แม่พาเฮ็ดตั้งแต่น้อยน้อยนั่นนะพี่น้องแม่เสียไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะแต่ประมาณหกปีค่ะหลายคนถ้าติดตามทีหลังเพิ่นบ่รู้นะว่าคือบ่เห็นแม่นั่นนะจ้ะแม่ทรายเพิ่นเสียไปแล้วหกปีที่แล้วเฮ็ดหยังก็คิดฮอดเพิ่นค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็อยู่ในใจของเราตลอดนั่นล่ะเนาะจ้ะถึงเวลาเขาก็เอาไปพี่น้องนี่ล่ะเวลาตำก็ปอกเปลือกออกนิดนึงค่ะพี่น้องคะตำใส่กับอ่าพริกเราจะเอาเผ็ดส่ำใดก็เอาไปเนาะจ้ะบ้านบางบ้านเพิ่นก็ใส่กระเทียมพร้อมเดะแล้วแต่มักอะนะพี่น้องจ๋านั่นล่ะแล้วก็ใส่ปรุงคือใส่ตำบักหุ่งน่ะแต่บ่ใส่ส้มเพราะว่าเราใส่เราใส่บักนาวโอ้บักยมแทนส้มแล้วนะค่ะมันก็สิเป็นใส่ปลาแดกใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสเข้าไปนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องคะถ้ามีเอ่อถ้ามีบักเขือค่ะบักเขือคืนบ้านเราเอิ้นเอาใส่มันก็แฮ่งสิแซ่บแต่แบบว่าเป็นดั้งเดิม original น่ะนะพี่น้องแต่นี่บ่มีมื้อนี้บ่มีบักเขือคืนตำแบบที่เท่าที่จะมีพี่น้องคะแซ่บแซ่บนี่พี่น้องตำแล้ว
เข้าห้าง
เบิ่งนะเออตอนเธอตำเสร็จนี่ก็ลืมถ่ายนี่เบิ่งมันมันขาดอันนั้นล่ะมันขาดไอ้บักเขือคืนเดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยน้อยเพิ่นสิอยากแบ่งกับเจ้าเพิ่นถ้ากินบ่หลายหรอกแต่ว่ากินแบบทุกอย่างอะนะจ๊ะได้กินซุอย่างอืมมาให้มาบักเอ้ยตำบักตำกล้วยตำกล้วยขึ้นดังหินเลยเด้นี่
มันก็แซ่บๆผู้ใดบ่ไอเป็นปอบ
อืมอืม อืมเอามาผู้ใดบ่จำเป็นปอบ <laughs> อืมแล้ว <coughs> นั่นเห็นบ่บ่ปอบแล้ว <laughs> นี่
กินไหมคะ เอาขนมจีนไหมแม่ใส่น้ำปลาให้
<coughs> อืมแซ่บพี่น้องมามามานี่แหละกินแนวที่แบบว่าเฮาเฮาบ่ได้กินอยู่พุ่น
เอาเขา
คืออยาก
ลูกไปเป็นหยัง
เอาโลด <chuckles> คืออยากกินแนวแบบว่าเฮ็ดแนวที่แบบว่าบ่ค่อยได้กินอยู่พุ่น
แซ่บบ่โอเค
อืม
เอาคนลืมโอนไปสอนจ้ะ
ถ้ามีบักเขือ จำชื่อบ่ได้จักเทื่อบักเขือหยังก็คืน
เออผู้อื่น
อืม
บ่ไปเหลืองก็ได้
อืมก็เหลืองก็ได้แม่นบ่คือสิแบบเป็นแบบดั้งเดิม original เลยสามีแบบตอนนั้น แม่เลามักกินเด้อาจารย์แม่เรา
แม่แม่มักบักคืน
เพิ่นมักเออจ้ำข้าว กินกับข้าวพู้นเดะเพิ่น
อืม
ข้าวเหนียวจ้ำ
ตำกล้วยเออ
ตำบักยอเลาก็มักเนาะอืมเออตำบักยอตำกล้วยแม่เพิ่นเอาแต่ค่อยอืม อืม
อืม
<laughs> โอ้ยไอแล้วมิ้นมาฟ้าไอแล้ว
อืม
ผู้ใดบ่ไอเป็นปอบ
<coughs> มันไปขึ้นดังเออ เออ
อืม
ถ้าใส่บักเขือคืนมันสิบ่ บ่ไอปานใด
เออบ่ไอปานใด
แม่ทำไมไปหับหนูด้วยกัน